มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ท่ามกลางฝนตกเลยนะครับ วันนี้เราจะไม่เอารถออกไปนะครับ เพราะว่าฝนมันตก วันนี้ก็จะมารีวิวเจ้าตัวนี้นะครับ Toyota Yaris
ยาริส ยาริส
ผิด Toyota Corolla Altis นะครับ เป็นตัว S Sport นะ S Sport รถปี 2014 นะครับโฉมนี้จะเป็น S Sport นี่ก็คือจะแต่งนี่ครับ จะมีชุดแต่งตัวนี้มานะครับ ก็คือ เป็นตัวชุดแต่งที่แบบว่ามาจากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็ จะมี Daylight มาเครื่อง 1,800 ของ Toyota นะครับ ให้ อัตราเร่งที่สมรรถนะที่ดีนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ เดี๋ยวเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวชมทางด้านหน้านะ เดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูนะครับ นี่โอ้โห คือความพิเศษนะครับ นี่เจ้าของเก่าเขาติดตั้งโช้คอัพฝากระโปรงมาด้วยนะครับ ตัวนี้นะ ปกติรุ่นนี้มันจะไม่มีนะครับ แล้วก็ คานหน้านี่คือเดิมบางใสเลยนะครับ นี่นะครับ เครื่องเงียบๆเลยกิ๊บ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 เลยเห็นไหม ภายในโอเค ไม่มีชนเลยนะครับ แล้วก็ มาในส่วนของตรงนี้ครับ มาดูนี่ จะเห็นได้ว่ามี ปั๊ม ABS ด้วยนะครับ ปั๊มเบรก ABS นะ ก็คือเป็นรุ่นที่ ไม่ใช่ไม่ คือตัดไปได้เลยครับ ถ้าคิดว่ามันจะเป็น รถแท็กซี่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่ารถตัวนี้ไม่มีแท็กซี่แน่นอนนะครับ
Till it's cool, just cool, nice.
เป็นตัวรุ่น ES Sport นะครับ ตัวนี้นะ S Sport ไป แล้วก็เดี๋ยวไปดู รอบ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 คันเลย ไปเลยครับ ไปแบบไวนะครับ ฝนตกนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กขอบ 17 นะ ที่เขาให้มานะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบรมดำปัดเงานะครับ ปัดเงามาเป็นขอบ 17 นะครับ นี่ R17 นะครับ ไซส์ยาง 215ทับ50 นะครับ ความสูงยางแก้มเตี้ยนะ 50 ตัวนี้ แต่ว่าได้ขอบ 17 มานะครับ คุ้มค่าจริงๆ สวย มีสเกิร์ตรอบคันมานะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าสเกิร์ตตัวนี้นะครับ ก็จะมี ชุด diffuser หลัง อันนี้เขาเรียก diffuser หลังนะครับ แบบนี้ ก็จะอันนี้คือมันแต่งมาจากโรงงานนะครับ ตัวนี้นะ แล้วยังได้ สปอยเลอร์ท้าย ที่เป็นแบบ ducktail ติดตั้งมานะครับ มาจากโรงงานตัวนี้นะครับ แล้วก็มีโลโก้ S Sport ตัวนี้เห็นไหมฮะ บ่งบอกได้ว่าไม่ใช่แท็กซี่แน่นอน นี่นะครับ เป็นตัว S เป็นรุ่นตัวสปอร์ตนะครับเดี๋ยวเปิดดูด้านท้ายนะครับแป๊บหนึ่งมาดูรายละเอียดตรง ไม่ว่าจะเป็นคิ้วในส่วนของทางตรงนี้นะครับ แล้วก็ พวกน็อตหมุดยึดต่างๆนะครับ เดิมจริงๆนะครับ เดิม เดิมบาง อันนี้ก็อาจจะเป็นรอย จากการใช้งานนะครับ มันอาจจะเกิดสนิมตรงนี้นะครับ นิดนึง ไม่เป็นไร แล้วก็รถคันนี้ไม่ ได้ติดตั้งแก๊สนะครับ มาดูได้เลยนะครับ ภายใน นี่ ยางอะไหล่ก็ยังเป็นล้อแม็กขอบ 17 อยู่นะครับ ของเดิมมันมานะครับมีแม่แรงมีชุดแบ็ค ชุดบล็อกประแจถอดล้อนะครับนี่เม็ดอาร์คเดิมทุกอย่างเลยครับเดี๋ยวไปชมข้างในต่อนะครับชมภายในกันเลยไป มาในส่วนของภายในนะครับผมจะเริ่มต้นจากที่พวงมาลัยข้างหน้านะครับคันนี้จะได้พวงมาลัย multifunction มานะครับแล้วก็ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับแอร์แบ็กมานะครับคู่หนึ่งนะครับในส่วนของเรือนไมล์ก็จะเป็นโทนสีฟ้าแบบนี้นะครับในเอกลักษณ์ของ รุ่นออติสรุ่นนี้เนาะจะเป็นคุมโทนสีฟ้ามาเลย ไมล์ คันนี้ถือว่าไม่เยอะนะครับ 161,000 กิโลนะครับได้กุญแจ Immobilizer มาครบนะครับแล้วก็มีนี่ มี Paddle Shift มาด้วยนะเนี่ย มัดแบบที่มือได้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ กระจกข้างนี้คือปรับไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับ4บานแล้วก็บานพับเก็บไฟฟ้าตัวกระจกมองแสงนะครับ ส่วนกระจกตรงนี้ยังไม่ใช่แบบเลนส์ตัดแสงนะครับทุกคนก็อันนี้เจ้าของเก่าเขาอาจจะถอดกล้องหน้ารถออกนะครับน่าจะเป็นสายไฟกล้องหน้ารถนะครับตรงนี้นะ ไม่เป็นไร ครับ ก็ รายละเอียดนะครับดูหลังคา ไฟ นี่ฮะใช้ได้ติดเหมือนเดิมนะครับติดปุ๊บข้างคู่หน้าก็ติดนะครับ สว่างแล้วก็ มาในรูปแบบแบบว่าสว่างอะครับสว่างเลย ไม่มีสกปรกอะครับ แล้วก็ ตัวนั้นผมรู้สึกว่าจะเป็นกล้องหลังนะครับกล้องหลังเห็นไหมฮะ จะมีกล้องหลังติดมาด้วยนะ สำหรับที่ ติดตั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับเจ้าของเก่าเขาก็ไม่ได้ถอดนะครับตัวนั้น แล้วก็เบาะหนังจะมาคุมโทนดังสีดำนะครับเป็นเบาะสีดำเลยแล้วก็เป็นเบาะเดิมที่ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับไม่ได้ น่าจะเป็นหนังแท้นะครับอันนี้ไม่ใช่หนัง PVC นะหนังแท้เลยนะครับเนี่ยติดมากับรถก็ค่อนข้างโอเคนะครับคันนี้นะครับเปิดราคาขายอยู่ที่เป็นรถปี 2014 นะครับเปิดราคาขายอยู่ที่ 119,000 นะครับ 419,000 นะรถตัวนี้ถ้าซื้อสดลดได้อีกนะครับลดได้อีกนะครับลองเข้ามาคุยกันมาปรึกษากันได้นะครับแล้วก็ซื้อตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นก็คือ 1 ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าประกันภัยและก็ฟรีพรบนะครับทุกอย่างนะครับดำเนินการให้หมดนะครับลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับออกรถไปนี่คือสามารถได้ไม่ต้องไปกังวลนะครับว่าฉันจะต้องต่อทะเบียนไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเราจัดการให้หมดนะครับตรงนี้และยังมีบริการ service หลังการขาย1เดือนนะครับถ้าเกิดรถมีปัญหาหรืออะไรนะครับเอากลับเข้ามาเคลมหรือมาซ่อมที่นี่ได้เลยนะครับไม่อนุญาตให้ลูกค้านำรถไปซ่อมที่อื่นแล้วเอาใบเสร็จมาเบิกเงินนะครับตรงนี้ไม่ ไม่อนุญาตนะครับ ก็ต้องอยู่ในความดูแลของทางเต็นท์เรานะครับแล้วก็ตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นช่วยดาวน์ 20,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้าเครดิตไม่ติดประวัตินะครับ ก็เข้ามาปรึกษาได้นะครับ เผื่อไม่มีเงินดาวน์อยากออกรถอะไรเงี้ยครับ ลองเข้ามาได้นะครับเข้ามาหาผมที่ ผมอยู่ที่เต็นท์โอออโต้คาร์นะครับ ผมชื่อบอยนะครับ รถที่นี่ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดมีตามที่ผมพูดนะครับ ซื้อคืน 100% นะครับ ลูกค้าไม่ต้องเสียเงินเลยนะครับตรวจเช็คได้นะครับสำหรับผมต้องขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีรถคันไหนที่ผมเข้ามาใหม่ แล้วผมยังไม่ได้รีวิว เดี๋ยวผมจะมานำเสนอให้ทุกคนได้ทราบนะครับสำหรับผมขออนุญาตลานะครับ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ